เม,มื่อสุงขขยามีนังหลยเขาขามาตัวดับสิกพร้อมหม่มกลมนาสเสลเปิดพักดูสูเฮากว่าเดอสเสนาสายดังตี่เลยจอยกันกอบนั่นแหละตัวย่อหันว่าเปลี่ยนดับวานให้ดับน้ำสันย่อกอดดับปางช้างสือสือลายไว้กุ้ยกามาโคได้เหมือนลอยสามสุมเอาไว้ ตีเวนตับน้ำสนานาตีเวนตับปางสร้างฮาอ่านว่าได้พ่ดาขาก็ด้วยหังกุยกุยกะตะวันให้เด้ย้อนว่าใส,ส่ซื้อผ้าอันเขียวกิ้งยู่เหมือนตูนกุยไว้กอบไหนเล่ดด้วยง่ายด้วอยออกลองได้มีกิกลานเนื้อเสียนดาใส่ตังกาถูห้าถูก,กาต้อต่างไม่มาหา้าเสียงหือ้อ พอมาถึงดีกิกลานในก็ได้มีลองนูกาสิได้จ่อยเถียมกําเถียมต้องทํากวดทัดเสียได้ก็ได้มีเอาไว้มาปอกบางแล้วก็ต่างกวนซึกตาได้กว่าตัดไม่ตาได้ออกข้าวต่างกว่าดังนั้นดังไดก็ซําดีหันกำนั้นพี่น้องโหปันเฮียทั้งหลายกิกหลานดีในในเตมี ปีเขียวเตมีตับน้ำสัน่นเตมีตับทั้งอ,อกโค้งห้าเออกูก็กอดตัวเอ็ยก็หายใหัหนก่บนั่นแหละอ่ำหันตากสิกลีนเนี่ยอันมาโพสต่างในบินลล์ฮอกาฮาเลยหันนั่นได้อาจุยาไตเปินมีกิกหลานไว้อาจุยาในเมืองไตอ่านอ่ำใจอาจุยามันวันมื่อไง ก็มีกิกเหมือนกันตับพร้อมโฮมอันวานั่นเปิ้นโฮมกันเสด้ผุยพักดูโฮมกันเสด้อยู่เนื้อเซียนตา,ายต่างเจได้เฮาคาก็หันเอาไว้ตับพร้อมโฮมเจได้เตเป็นตาปันเอามึงไต่ฮะเตเป็นตาปันย่ามึงไต่ฮะเตเป็นตาปันจ่อยตาได้เอาขึ้นพผยนลินหือ้อ อันว่านั่นเอ่มันเป็นของอานาการวันดั้งนั้น่น้องค่ะก็ไปด้วยกันอันพีาา่น้องค่ะหันหย่มเดียวก็จากกาเจ้ากาเมืองเฮาของว่ากาถูกเวียนขึ้นกว่าสิเลนโน่หนังฮือเดียมเลยอี่ยวอีตามย่อก็ทูโน่ป้อมันตีเดียวในก็กวันมันโยในเมืองอันมิดอาคา่ะหัน กอนนั้นเขามาหับกันกว่าทังหลายเขามาจูก,กันกว่าทังหลายต่างเผาต่างหังนปีนอ่างหลายตั้งหลังตึกมาแทงลำหนึ่งบินองหันห้าในบน,นห้องดับพร้อมหุมจุม่มวันให้ดับน้ำสันยาอกอดับต้องออกโค้งเขาตีแน,น่เมืองไตเหนือเสียดาสายตัง ก็ตีมีกิกหลานกว่าลอยๆยกวนเมืองอันตีกว่าก้ากว่าขาวันห้องเมืองจนันตีนันตีไนก็ตีหยาบขันใส่มาลอยๆยย้อนว่าเตรียมกว่าง่ายไปล้มตีมีกิกกิกเจ้านตาหมลมกวนเมืองหา้าตาเก็บ้อนหา้าตาย้อนกินหา้าอันนั้นเดว่ากันเฮาข้าหันปีน้อง ดังวันให้เขาเอาวิดีโออัะไนสิได้โพสต์ต่างนี่กวนั่นเนี่ยหนังหูเฮาคาจีไอโบ่ได้เลยหันกับนั้นเขาก็ดีแค่รัฐว่าลองพร้อมโ่มเฮาคาแน่สองสามจุ้มแน่เตะไรโฮมกันหลายเมียวไหวอาม่าได้เปลี่ยนโ่มกันเพื่พักตูว่าโ่มกันผุ้พักตูว่าโฮมกันกว่าเหตุการณ์ห้าตัดไม่ห้า ลีห้าลาวหเอออันนี้ก็ตับพ้อมหุมปีนอทั้งหลายไลใจอยู่กุนี่อันนี้เาค่าก็ปันเฮียงอันมาทัางในเขาหันว่ามันเป็นซือโคหลายมิวไ้อ่าซอลายกุลายทงมิวหนึ่งมาหูําบินงปึงนึงอันเขียวเตียกเลี้ยงหันลีกอบไหนีนอูปันเฮียงทั้งหลาย ลองพร้อมโฮมนั่นป้อโฮมกันกินโฮมกันเฮ็ดโฮมกันอยู่โฮมกันตายอยู่ไล่ตายอยู่รอดกวยกะอ่ําโมกันฮ้อมานออกเมืองอ่ําโมกันลํามันผาดยานจรงได้อ่ําปกตั้งเมืองก่อนขอไล่มกันตายอยู่รอดตายอยู่ไล่ในจุ่มสียในกวยเตะมันก็เตรียมปอออกกะออกค่าหังตะจื่อจัดตะวันเมืองอยู่ก็ตะจรงได้ติเตะ ปอกวนว่นเก็บเก็บว่นปอดปอดเตะอ่าแต่พ่อมหฮ่เจนใดๆมันจอยกันนแน่กาคขำก็จอยกันเอียกล้ามมีก็จอยกันหาเอจอยกันผุยกิกลานเอจอยกันตั้งกิกเนื้อเสียดาสายตั้งเอไล่ใจเอเ,เอออันนี้มังก็ก็ได้หันเบีนจนเจี๊ยนปอก่นเก็บเก็บปอ,อก่นหมอกโอ้ยหลี จุ่สูเฮามกันอยู่เศร้าหากินสูอยอะหลเฮาอยู่รลอดเพระวันกันนั่นแทะเมียนะ่มันหล่เปีนซึงน,นมันเหมือนไตโก้กันนั่นน่ะกุยกะเมืองไต้ 60, หกหมืยหปากลอกลักเมืองไต้หาสิาจีวิ่งสิ 12, จังหวัดอันนั้นสิบสองจีดอนนังฮือเมืองเดียขอนนังฮือวานเดีขึ้นนังฮือเว่งเดีขึ้นเยอะ นางหือเฮาได้มีธรรมดาฮังกวยตับสิกฮังกวยผิวยนลันฮังกวยย่อก้อนมึงกูเจ้าคือเป็นเสียงเดียวกันนางหือได้มีอาเจ้ยา,ายาเสียในวันในเมืองนั่นปีดองหูปันเฮียทั้งหลายการตาให้คนมึงวุ่นเนี่ยวุ่นไหลสองมิวตาเอาวันเอาเมืองเอาจิงใตเออเนี่ยป้วนไก่ไก่จ,จึงนั้นเนี่ยก็เป็นถึงลอกลักปักปึงหนึ่งกุยกับป้วนหันว่าเข้าพร้อมกันเนอ ฝุยกิจหลานเออหนูเสีาสายนด้ใช้ตั้งเออขี่ก้ากระจอมกันเออกระตัดไม่ออกินจอมกันนอนจอมกันเออพออยู่สุดท้า,ายเนี่ยเข้าห้องเสร็จตึกเอออันนก็สำเป็นทักไลน์หนึ่งเนี่ยไลน์ทักสังก็ให้มันเตกเลี้ยงว่าลองลีลองให้มันมีสงังเยอะก็พอดีละที่จะทำเป็นอีหังนี้ปีหน้าทั้งหลายเออพออยู่ที่ไลน์คันดวยเด้เนี่ยอาใจปื้อตา จื้อจาดวันเมืองในตาจริงได้หกหปากลอกลักปันมนตากนในเจ้าคือปัดปึ่นจริงมืงกระเดียนรพีเขนยอนเขาจอมเขาลวยเขาได้มันเป็นลายกับได้ตับพร้อมหมตับปองู่อันว่าเาขาก็หัวเผาเมียนที่สุดยิบเจือกมันไว้ซิกไตเนี่ก็เป็นุเินเป็นผนหหามนะเฮ็ดตะปีเิ่นสิได เปิ้นสั่งมทางซ้ายทางขวาาเจได้นี้ไกวยกอันเฮาหันอันกวนมงเฮาย่ากันือได้ปีนอท้งหลายอามไเียงไลค่ะอามไเียกกวางตอมงกึ๋งย่าก่อเมืองสู่เมืองหนองปีนอทังหลายเฮาค่าหันเดอัมมีพรดีสังดาเพียนินวันมงสีิ กวยกำด่าเขาอยู่ไล่ตาเขาอยู่รอดใส่เกี่ยวโลกอกในไม่เหมู่จุ้มเขาแต้หันอยู่ลองหลีนั้นมีสองเมียวหลีบุญตาเขากวยกำหลีดาจือจัดเออมันเป็นเรื่องนั้นเอาไว้อันนี้หลีสองหลีนะใช่กัรนี้การเป็นการทัดสั่งหลีดาเขากินเหล้าโมเข้าโมพักจ้อกักโมเหลียวตัก อันเดียวกันกกะจดใจพ่นีลชื่อจัดตะวันมึงน่ะจิงไต้หฮคาหตปีบลาของน้องปาจานันเจ้าคือมึงสลอยจิงได้กูก็ต้องก็งต้องเสงเียงก็ได้ฮู้หันว่าอ่าตาเขาอยู่ไรตาเขาอยู่รอดลองพอมโฮนั่นตาหูหน้าตาป้องจู้เขามักมีดีเปลี่ยนแลยเถียกถือเอามึงไต้ไงหลง มันอำ่ำใจตาหา่จึงได้กัดยินในรถพี่เขียนไลเออตีหนได้ป้อมหมอยางจอมล็อกจึงอันเปินเลียนหูกวนเมืองเขาป้ออ่ำหมอเศร้าอ่ำหมอเอาดีอยู่อ่ำหมอตัวเงาลายพอไหนสิกไตในจ้างกว่าปินเครื่องมือบนสิไ้เลียนจอมหลังเมืองก็เยอะเลื่นสุดมา ป้าเพินกำกินหาหลเปิ้นย้อนเอาอีสังก็หาก,กะไหลปันกะนันกุยีนฮู้ปันเฮียทั้งหลายเอออัน,น,นไหนตไหลฟังติไหลสัตตอยลีอยไห้เฮ็ดก่อกันโฮมกันพร้อมกันเปิ้นโฮมเฮาอีสังเปิ้นพร้อมเฮาอีสังอ่นานว่านันเด้ป้องใจไวไวป้อง,องใลาตนี่้หมออยู่หมอกินอนันก็ฝากแชร์ปืนพีร่รายกาายมาสุค